เอาทุกคนตำรวจมาแล้วว่ะ เฮ้ยเฮ้ยได้เล่นได้เล่นครับได้เล่นครับ โอ้โห สวัสดีครับ ไอ้เหี้ยจะไหววะทุกคน มา เฮ้ยแล้วเขามีสองคนด้วยวะเอาไงดีวะ ครับ เอาหาย สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมมาวันนี้เราก็มาอยู่กันใน gta fivem นะในประเทศอ่า DDD World นะครับผมก็ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแบบว่า หาอะไรทำนะครับผม ก็คือเห็นประเทศเนี่ยมันน่าเล่นดีนะครับ มันเป็นคล้ายๆแบบ God of เลยทุกคนเออประเทศเนี้ย ทุกคนก็น่าอาจจะเคยเห็นหรือเคยเล่นมาแล้วนะครับผม เนี่ยผมอยากจะไปงัดร้านมากเลยทุกคนเออแต่ผมไม่รู้วิธีว่ะ เอาไงดีวะ เดี๋ยวเราไป หาคนแถวนี้ช่วยกันดีกว่านะครับ คือผมเนี่ยไม่เคยงัดเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมถามคนนี้แล้วกัน ฮัลโหลครับพี่ชาย
มีอะไรครับมีอะไรครับมีอะไรครับ
อ่าคือคือผมอยากจะไปงัดร้านนะครับ พอมีวิธีไหมครับ มันมันงัดยังไงอ่ะ
เวทเวทแอตเตอร์เวทแอตเตอร์
คือคืออะไรครับ
Five minutes later.
เออเออคือเอาถามถามคนอื่นดีกว่างั้นนะ <laughs> คืออะไรวะ วีแอคเตอร์ที่อะไรเนี่ย เดี๋ยวเราไป เรเบลกันดีกว่านะครับผมนะ เออที่เรเบลคนน่าจะเยอะกว่า มาทุกคนเราถึงกลาดและไม่ใช่กลาดดิเราถึงไอ้นี่แล้วนะเรเบล เชื่อมจะมีใครให้ผมถามหรือเปล่าเนี่ยถามใครได้บ้างวะ เราไปถาม คนถนนดีกว่า เขาตีกันอยู่ทุกคนเอาไงดีอะไอ้เหี้ย เข้าไปโดนลูกหลงอีก ถามคนนี้แล้วกันฮัลโหลครับพี่ชาย ฮัลโหลครับ เออ
ก็ได้เอาสีดำก็ได้
ฮัลโหลครับ
โอเค
เออมันเหมือนกันเกิน
สวัสดีครับพี่ชาย
ค่ะพี่
อ่าคือผมอยากจะไปงัดร้านอะมันมันต้องทำยังไงครับ
ว่าไงพี่ ว่าไงพี่ ไปนะไปนะพี่ว่านะ
สีเขียว
ว่าไหนนะพี่
ผมผมอยากจะไปงัดร้านอะ
งัดร้านยังไงต่อ
ใช่ครับ มันต้องทำยังไงครับ
ก็ต้องมีที่งัดร้านครับ
จริงๆผมมีมาดีๆผมผัดจะอัพเลิกคนละ
อะไรนะครับ
ผมยิงผมตาย
ต้องมีที่งัดร้านนะพี่
อ๋อมันมันหาจากไหนนะครับ
ใครเรียกวะ
น่าจะคาไปพี่ถ้าจำไม่ผิดอะ
โอเคครับขอบคุณมากครับผม
เขียวอือเลย
อยากโดนยิงว่ะอยากโดนยิงว่ะ
ต้องไปคราฟนะทุกคนไปเราไปหาวิธีคราฟดีกว่า ที่งัดร้านระเบิดบ้านอันนี้เหรอวะทุกคน ซ่อมบ้าน อันนี้ระเบิดบ้าน ระเบิดบ้าน ฮัลโหลครับพี่ชาย
ครับว่า
คือไอผมอยากจะคราฟที่งัดบ้านอะ ที่ที่งัดร้านนะครับ ต้องอันไหน
ไม่งัดร้านเหรอผมยังผมยังไม่เคยงัดเลยครับ
อ๋อครับผม เอ้ยคือหรือว่ามันมันยังไม่นี่วะทุกคน โอเคครับทุกคน มา เดี๋ยวเราเปลี่ยนภารกิจแล้วกันนะผมนะ จากการร้านไปจกปูนเล่นกันดีกว่านะครับทุกคน เออ ตำรวจตอนนี้ก็มีอยู่ห้านายนะครับผม ตึกนี้มีปูนหรือเปล่า ขอขึ้นไปดูหน่อยละกัน เอามีนะทุกคนมา ขออนุญาตสกเลยละกุน ไปครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย สวย เอาทุกคนตำรวจมาแล้วว่ะ เฮ้ยเฮ้ยได้เล่นได้เล่นครับได้เล่นครับ โอ้โห สวัสดีครับ ไอ้เหี้ยจะไหววะทุกคน มา เฮ้ยแล้วเขามีสองคนด้วยวะเอาไงดีวะ เฮ้ย เอาหาย ตำรวจหายเฉย โอเคครับทุกคน ตอนนี้ตำรวจไม่มาเลยว่ะ โอ้เปื่อยกับคลิปนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมาเหินให้ดูดีกว่านะครับ เราไปเหิน เราไปหาเหินเล่นกันดีกว่านะครับทุกคน นี่ผมขอแนะนำเลยเหินเนี่ย เหินซีมอยกระตอยอะนะผมนะ เหินนะสุดยอด เหินซีมอยกระตอยนะผมนะ เหินเนี่ย นี่ครับผม จุดเหินก็จะอยู่ประมาณตรงปั๊มตรงเซียตรงนี้ครับ แล้วก็ ขึ้นตรงนี้ครับผม แล้วก็ไต่ เฮิบ นี่ครับผม เหินซีมอยกระดอย เพื่ออะไรก่อนนะครับ <laughs> เหินสุดทิศเลยตรงเนี้ย นี่ ผมไม่รู้ชื่อเหินอะไรนะ เฮิบ นี่ครับ ก็โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ผมฝากกดไลค์ให้คนละหนึ่งไลค์แล้วกันนะครับผม แล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะครับ ก็โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม อยากให้ผมเล่นประเทศนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมนะ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ